สวัสดีเจ้าลูกเพจของอีแม่ทุกคนทุกท่าน วันนี้ อีแม่เอาใจคอกาแฟ วันนี้กูมาดีนะสู เขาจะไปมองกูในแง่ร้ายเกินไป วันนี้รับรองว่ากูบ่มีจม กูบ่มีด่า กูอู้ดีๆกับสู่จิยะงามๆสวยๆจิยะ กูก็เคดเหมือนกันเนาะเงืดก็สู่เขาเหมือนกันเนาะเวลากูจมก็ว่ากูจม เวลากูด่าก็ว่ากูด่า เวลากูอู้นักก็ว่ากูอู้นักปันตาย สู่เขาจะเอาอย่างใดก็ชีวิตกูอีปะล้ำปะเหลือ เพราะฉะนั้นเข้ามาพอแล้วจะไปพอดอกพอได้ พอแล้วก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องกูตย อ่ะวันนี้บ่ฮื้อเป็นการเสียเวลาจะปามาแอวโฮงคั่วกาแฟ ตะวาคาวี โรงคั่วกาแฟตะวาคาวี ตั้งอยู่ที่บ้านสันตึงตำบลขวงเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเจียงใหม่ โดยเจ้าของร้านเปิ้นได้ใจแนวคิดการปลูกกาแฟที่ปลอดสารพิษ 100% เพื่อให้คนไทยได้ดื่มกาแฟที่ปลอดภัย และคุณภาพที่ดี ในราคาที่คนไทยจับต้องได้ เป็นกาแฟอาราบิก้าแต๊ๆที่ได้รับการยอมรับทั้งคุณภาพและการผลิต ทุกอย่างเริ่มต้นจากป้าใจคนนี้ สวัสดีเจ้าไอ้แจ
สวัสดีคร็ับ
ค
ผมชื่อแจ็คนะครับ ชื่อจริงชื่อเลิกสิทธิโชคสุยราชครับ
แต่ว่าได้ยินว่าไอ้แจ็คนี่เป็นนักดนตรีวงนกแลอีแม่นก็เจ้า
ครับเล่นกีตาร์มาก่อนครับผมเล่น
อ๋ออันนี้อยู่ตำแหน่งมือกีตาร์
อยู่ตำแหน่งมือกีตาร์ครับครับ
อ๋อบอกเข้าใจว่านักดนตรีวงดังเนาะแล้วก็แบบจะได้พลิกผันมาเปิดโฮงคั่วกาแฟนี้ได้เจ้า
อ๋อครับเมื่อ สัก18 ปีก่อนมานี่ก็พอดีเล่นดนตรีมันก็เริ่มซาซาไปแล้วเนาะเป็นเรื่องดนตรีนั่นก็เลยไปแอวบนดอยไปอย่างเงี้ยผมเป็นคนชอบแอวบนดอยอยู่แล้วครับ
เจ้า อ่า อ่า เจ้า
แล้วช่วงที่แอวบนดอยเนี่ยก็ไปนอนไปกางเต็นท์ไปอย่างเงี้ยตามสไตล์แล้วก็ไปดูเม็ดกาแฟมันหล่นไปทั่วอ่ะเพราะไม่มีใครสนใจ
อ๋อ แล้วเป็นคนชอบกินกาแฟตัวกะเจ้า
คือคนชอบกินกาแฟตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็หันเม็ดกาแฟเปิ้นตกเหี้ยเบ้อเหี้ยเบอ
อ่า
ผมก็ไปอาบน้ำห้วยก็ตักน้ำอาบแล้วหั่นกาแฟเพื่อนี่ว่าก็ลองไปเงี้ยนะ
อ่า
ขันเงี้ยผิดเงี้ยถูกเงี้ย
ลองผิดลองถูกมา
ลองผิดลองถูกมาครับมาเมินนะครับครับมันถึงได้จืดแต่ว่าบ่ได้ขายวันนี้ได้ขายแล้วแต่ว่าอยู่เล่าเต็งอยู่เพิ่มมีใครกินเนี่ยกะแล้วก็ปรับสูตรมาอย่าง
เมินเหมือนกันเนาะ แต่ว่า อ๋อ อ๋ออันนี้คือเจ้าอันนี้คือจื่อความเป็นมาเป็นไป
ครับ แม่นคือตะวาแต่ว่าแปลว่าเมื่อวานเนี่ยเนาะ
ตะวา คาวี ตะวาภาษากลางเขาเรียกว่าเมื่อวานนะคะ
เมื่อวานครับครับ
แล้ววันนี้ก็คือวันนี้
ก็คือวันนี้
ตะวาวันซืนล่ะคะ
แต่ว่าวันซืน <laughs> แต่ว่าวันซืนนี่นักแกอิด
ก็คือเมื่อวานซืน
อยู่แต่ว่าวันซืนมันอือว่า
วันฮือวันตึ้งวันติ้งนี่นะโอ้สูปวดหัว
มันคือวันตื้นเนี่ยในแฮมแก้มไม่อยู่
อ่าเจ้า
เหงื่อเม็ดตาบอกแหวงถึงมาได้ตังค์นะครับ
จนบัดเดี๋ยวนี้ส่งออกตัวก็เจ้า
แม่นส่งออกญี่ปุ่นตัว
ส่งออกญี่ปุ่นตัวสูโอ
ครับ ครับ
้
บัดเดี๋ยวนี้ ขยายไปสองเจ้าละที่ญี่ปุ่น
เจ้า
ครับ ตอนแรกก็คั่วอย่างเดียวคั่วแล้วก็ตากกาแฟคั่วส่งอย่างเดียวไม่ได้เปิดมาเป็นร้านนี่เตื้อ
คั่วส่งคั่วส่ง
แล้ว
แล้วจะได้มาเป็นร้านได้
ก็จนมาเจอโควิดเนี่ยครับเจอโควิดน่าอย่างกันลดลงหมดเนี่ยครับ
เจ้า
ก็เลยจำเป็นต้องมาตกแต่งแปลงคนเดียวเองอะ
อ๋อ
แปลงร้านคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
ก็อย่างที่เราหันนี่นะเจ้าบรรยากาศร้านก็จะเป็นท่ามกลางธรรมชาติเนาะเจ้าแล้วก็ที่ร้านนี่มีกาแฟอย่างเดียวเลยก็เจ้าไอ้แจ็ค
ครับ แม่น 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 แม่นมีกาแฟมีชา มีนม
นมสดสด
นมสดจากฟาร์มมาทำกาแฟเลย
สดสดจากฟาร์มเลยนะเจ้าอ๋อ
ครับครับครับจากน้องมาอยู่หลังนี่ฟาร์มอยู่หลังนี่ครับเป็นฟาร์มโคนม
ฟาร์มงัว เจ้าก็เลยอ๋อก็เหมือนเป็นแบบ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมในครอบครัว
แม่นแม่นแม่น
นะเจ้าแล้วจะมีก็เครื่องดื่มอย่างเดียวก็เจ้าหรือว่า
มีอาหารตุยเปิ้นฮ้องอะไรเนาะสไตล์ว่า homemade เนาะแต่ว่าเก็บตามข้างหัวเอ่ะเปิ้นฮ้อง
อ๋อ อ๋อ
homemade แล้วก็ homemade ตัวเปิ้นเนี่ยเนาะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ง่ายๆ โฮมเมด
เอออย่างแก่แค่ homemade เนี่ย
มี แกงมีป่ะแกงแค
<laughs> มี
เขาแบบมันจะบะเปิงกับร้านกาแฟกะหา
ต้องเงี้ยนอกรอบ <laughs> ต้องเงี้ยนอกรอบหมูลาบแกงอ่อมแกงแคต้องเงี้ยนอกรอบ
อ๋อ อ๋อเออแม่นแม่นแม่น
ต้องซูนหลัวนะใช้เต่าอังโลเลยแปลง
เจ้าเต่าอังโลเนาะ
ครับครับ
อ่ะน้องหันซองกาแฟนี่คืออันนี้ที่ไอ้ส่งออกมันก็ค่ะ
ครับ แม่นครับตัวนี้อย่างครับที่จะเป็น signature ของเขานี่นะอันนี้คั่วอ่อน
เจ้า
honey process เนาะ
อันนี้คั่วอ่อน honey process นะเจ้า
ครับ คั่วอ่อนนั่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็น house blend เพื่อนฮ้อง house blend หมายถึงว่าเอากาแฟอ่อนกับ full city มา blend กันภาษากาแฟ
เจ้า
blend แปลว่าผสมกัน mix กัน
เอามาผสมกันเอออู้ง่ายๆคือเข้าใจก็คือเอามาผสมกันนะสู
คือมันได้ เอามาผสมกันผสมกันคือมันได้รสชาติดึงขึ้นกันมาเอาผลไม้ของอันนี้เอาความเข้มข้นความกลมกล่อมช็อกโกแลตของอันนี้เอามาปะกัน
อ่า อ่า มาคือมันเข้ากัน
แล้ว ภาษากาแฟเป็นฮ้อง blend นี่ครับ
ภาษากาแฟนะเจ้าเพื่อจะคำว่า blend
แล้วเราก็ไปฮ้องว่าเป็น signature ของทางด้านด้วย house blend นี่ครับ
House blend
นะ
เออู้จะอี้แล้วก็แค่อยากจิม
ดู ได้ครับ
กาแฟนะเจ้ารสชาติจะเป็นจะใดเพราะว่าอันนี้เปิ้นทำเองคั่วเอง
ครับ นี่ทุกกระบวนการเลยครับ
แม่นก็เจ้า ทุกกระบวนการเลยอ่ะ
ครับ
สูไปคืนนี้คืนหุ่งกูยอมตาแข็ง
<laughs>
ไป อ่ะมาแล้วสูอาหารพร้อมเครื่องดื่มพร้อมปู่โทนักเต้นักว่าไอ้แจ็ค
ครับครับ
อ่ะกาแฟที่จะฮื้อจีมนี่อันนี้คืออย่างดอก
อันนี้เป็นลาเต้
เป็นลาเต้สำหรับคน
ครับ ครับ
คออ่อนเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้กินได้เบาๆเนาะ
เบาๆได้ได้ครับ ครับ
มันหอม
ครับ
แล้วมันก็กลมกล่อมตัวเอง
ครับมันจะมีเปรี้ยวนะมีรสเปรี้ยวเพราะมันเป็น
มีเปรี้ยวน้อยๆหนึ่ง
signature เป็นมีคั่วอ่อนเป็น honey process
เจ้า
แล้วเราใช้นมจากฟาร์มเลย ครับที่สำคัญที่สุดคือนมนี่แหละสำคัญนมจากฟาร์มมันมีปลอดสารพิษอย่างนี้ครับ
เจ้าอันนี้เป็นคาปูแม่นก็ค่ะ
คาปูชิโน่
เอาอีกหยอกหยอกเข้าไปคืนนี้ตึกอะไรกะตาแข็งคืนหุ่งเนาะไอ้แจ้งเนาะ
ครับ <laughs> รับรองได้ ก็เดี๋ยวกินกาแฟตะวาคาวีเดี๋ยวหาวอดบอดครับ
เออคาปูนี่รู้สึกว่ามันหอมอ่ะ
มันจะเข้มข้นขึ้นมาครับ
มันจะเข้มข้นขึ้นมาแต่ผมรู้สึก มันกลมกล่อมกว่าไอ้ลาเต้เนาะ
เพราะว่าลาเต้มันนมนักไง
แม่นเจ้าแล้วบ่ใช่ว่ามีก็เครื่องดื่มมีกับข้าวอันนี้อันหยังเจ้า
ครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อันนี้เป็น signature
ครับ ครับ คั่วหมูคั่วไก่ครับ
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวคั่วหมูคั่วไก่เจ้าและอันนี้เหรอปู้ทุ
ครับ ครับและอันนี้หอยแมลงภู่อบชีส
โอ้หอยใหญ่แตะใหญ่ว่าสูพอเหรอปู้ทุตัวเบเล็กเบเล่นแล้วก็เมนูนี้ล่ะเจ้า
อันนี้ก็สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลครับ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลและนี่ล่ะเจ้า
ใช่ครับ อันนี้กะเพราหมู
มีความพิเศษจะได
ไข่ดาวมีความพิเศษลูกชายลงมือแป่งเลย
ลูกจายแปง โอ้อันเนี้ยพิเศษตัดเนี่ยสู
ได้เมนูเดียวคือเมนูนี้เปิ้นพิถีพิถันขนาดวัดทุกขั้นตอนเนอะ
อ่ะ
ถึงเครื่องปรุงถึงอย่างวัดก่อนนะ
โอ้โห
ชั่งน้ำหนักอย่างเดียวนะเปิ้นอ่ะ
จังอย่างเดียวต้องได้มาตรฐาน
ครับ ครับถ้าจะสั่งอันนี้ก็ต้องจ้าหน่อยเพราะว่าจะต้องมาตรฐานหน่อยแล้วก็แหมย่างก็คือไข่เฮาเป็นไข่เป็ดเฮาเลี้
เนาะ อ๋อเป็นไข่ที่นี่สูไข่เป็ดไข่ไก่
ยงคนเดียว ครับเฮาเลี้ยงเป็ดแล้วก็เป็ดไข่
อันนี้ผักกะเพรานี่ก็
แม่นครับเดตามหมูข้างหัวข้างนี่นะข้างนอกห้องเมืองแม่นนะครับ
เด็ดตำ ข้าง แน่ปลูกเอง ปลูกเองนะเจ้า
แม่น แต่เขาจะใช้น้ำมันบกกอกนะ
อันนี้
ใช้น้ำมันบกกอกใช้น้ำมันรำข้าวอย่างเงี้ย
ใจน้ำมันบักกอกใจน้ำมันรำข้าวเอาอีดีกว่าอันว่าแต่ว่าดีมันนอกอีล้ำเหลือถ้าน้องกินบะเสี่ยงขอเอาห่อเมือได้ปะ
เป็นอย่างเงี้ยครับ ครับ หอปิ้งบ้านเนาะ
ห่อเมือได้เนาะ
ครับ ครับได้ครับครับ
ห่อปิกได้เนาะ
หอมควันเนาะหอมควันหอม
มันหอม เหมาะลำสู และอันนี้เป็นหอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่อบชีสนี่มีที่มาที่ไปนะน้องเปิ้นทำงานวิศวกรรมไอ้น้ำมันอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็เปิ้นมาปาร์ตี้ที่นี่กินดื่มเบียร์ว่ามีไอ้เมนู
อบชีส เนี่ยไร เจ้า
กับแกล้มมาอย่างเนี้ย
อือฮึ
ที่มันเข้ากับอันนี้ได้พอดีว่าเขาทำมีหอยแมลงภู่อยู่แล้วไงแต่เขาขึ้นบอกว่าเปิ้นก็สอนบอกเฮ้ยเนี่ยหน่อยอีลงแล้วมีเตาอบมาก่อนเอาสัดส่วนนี้ไป
เจ้า อืม อืม
พอไปเสิร์ฟเพื่อนกินกับเครื่องดื่มเปิ้นก็บอกว่าเอานี่เป็น signature ทำอย่างเด้ออย่างเปิ้นมาสอนเรา
อื ม อืมหอมชีส
ใช้มัสซาเรลล่าชีสนะครับ
อืม แล้วอันนั้นสปาเกตตี้มันก็จะ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ทะเล ขี้เมาทะเล
ครับ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
อ่ะ อืม เผ็ดกำลังดีสู
ครับ
ถ้าไผ่มากเผ็ดนี่สั่งเผ็ดได้ไหมคะ
ครับ
อืม
สั่งเผ็ดสั่งบะเผ็ดได้
อืม และเมนูต่อไป อันนี้กะเพรานี่พิเศษสุด
กะเพรา ครับ
ลูกบ่าว
กะเพราบ้าน
นี่
ครับ
อืม เปิงอ่ะ กับข้าวบนลามมึง
ครับ
อร่อยทุกอย่าง
ข้าวนี่ข้าวดอยอยู่เนี่ยใช้ข้าวดอย
อันนี้ปลูกคนเดียวเหรอ
น้องปลูกครับ
น้องปลูก
น้องที่เฝ้าสวนกาแฟนะปลูกครับ
อืม
แล้วก็เอาลงมาให้กำสองสามกระสอบ
อืมกับข้าวลำขนาดไอ้แจ็ค
ครับขอบคุณครับ
เจ้า
ครับเรื่องอาหารกับเครื่องดื่มนี่ไอ้จะเป็นคนดูแลแต่ส่วนเรื่องเบเกอรี่เนี่ยคือแฟนไอ้พี่แต๋ว
เจ้า โอ้สวัสดีเจ้าพี่แต
เป็นคนดูแลพี่แต๋วครับ
๋วโอ้อันนี้คือคนทำอยู่ที่นี่นะเจ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คนทำ
เจ้า
ความพิเศษขนมของเฮาเบเกอรี่เฮานี่พี่แต๋วทำเองหมดเลยกะเจ้า
ทำเองทุกขั้นตอนค่ะ
ทุกขั้นตอนเลยอย่าง
ใช่ค่ะ
ครัวซองนี่ละเจ้า
ครัวซองค่ะคือเราจะทำหลักๆออกมาก็จะเป็นเนยสดเนาะแต่ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนมีไส้ช็อกโกแลตหรือว่าอะโวคาโด อย่างเงี้ยผลไม้ตามฤดูกาลเราก็จะสอดไส้ให้
อืม อ๋อสามารถสั่งได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วแต่ใช่ค่ะ
และอย่างวัฟเฟิลนี่ล่ะค่ะ
เหมือนกันค่ะเป็นแป้งครัวซองค่ะไม่ใช่วัฟเฟิลค่ะ
อ๋อ อื
ใช่
ม
แป้งสด
อ๋
เพราะเรามีแป้งสดเราสามารถพลิกแพลงยังไงก็ได้แล้วแต่ความ
อ อ๋อ ความชอบ
ต้องการความชอบของลูกค้า
ความชอบ เจ้าแล้วอันนี้มันมีไส้ก่อค่ะ
ใช่ มีค่ะเป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตอัน
ตัวนี้จะกรอบนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนั้นขออนุญาตนะคะขออนุญาตชิมตัวนี้เพราะว่า
ค่ะเชิญ
มันแลดูมีความพิเศษอะสูต้องใจมีดเลยกะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเพราะมันกรอบไงสู
ค่ะ
นี่ความกรอบกรอบจริงๆเลยนะเนี่ย เออมันแบบเหมือนมันแบบเหมือนวาฟเฟิลที่เราหันทั่วไป
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ เออมันเป็นแป้งต้นหอมว่าแป้
แป้งครัวซองแป้งสด
งครัวซอง
แป้งสด
อืม นี่ แป้งสดครัวซองแล้วมันมี
แล้วเขาเลือกไส้ได้
ไส้ เออเนี่ยสูนี่
ตามได้
ช่วงก่อนนี่จะเป็นสตรอเบอรี่ที่ขายดีอะค่ะใช
สตรอเบอรี่
อ๋อเจ้า
่
อืม หู กรอบนอกนุ่มในแจ๊ แล้วแบบ มันเหมือนที่เขาได้กินทั่วไปอ่ะมันกรอบอะสูแล้วมันมีไส้ตัวเองแล้วอย่างบราวนี่เหรอเสี่ยงละ
อ่ะลองชิมก่อนค่ะลองชิมก่อน
อันนี้ความพิเศษมันแสดงว่ามันต้องพิเศษแน่ๆ
<laughs> ก็คือจะละลายในปาก
มันมีความเข้มข้น
ค่ะ
อืม
รอบนี้จะเหนียวหนึบนะคะ
อันนี้เหนียวหนึบ
ใช่ค่ะ
อ่ะจิ้ม เหนียวหนึบแต่เหรอสู เหนียวหนึบแต่เลยวันนี้นะเจ้าเพจแม่ลูกปากเปี๊ยะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไอ้แจ๊คแล้วก็พี่แต๋ว
ครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
โตยนะเจ้า ที่ฮือทีมงานของเฮาได้มานั่งชมบรรยากาศกินข้าวดื่มกาแฟไปบะปอ ขนมตวย ฮือไอ้แจ็คกับพี่แต๋วได้ฝากร้านเหียสักน้อยนะเจ้าว่าร้านอยู่ตังใดอะไรยังไง
ครับก็ฝากเพจตะวาคาวีนะครับ ชื่อเพจตะวาคาวี เบอร์โทร 0822252293 กับ 0882495924 ครับ
ถ้ามาบ่ถูกจะได้เปิดใน Google Map ได้เนาะ
ครับ
เจ้า
พิมพ์คำว่าโรงคั่วตะวาคาวีอะครับ
โรงคั่ว ตะวาคาวีนะเจ้า
ครับ
ไหนๆก็มาถึงถิ่นนักดนตรีแล้ว มันก็จะพลาดบ่ได้ในเรื่องของการดีดสีตีเป่าเนาะ
ครับ
ไอ้แจ็คเนาะบ่ลืมลายจ้ะเนาะเล่นกีตาร์นี่นะ
ต้องดีดตัวฮ้องเพลงตัวเองนะ
เจ้า
ดีดกีตาร์ตัวเองนะ
เอาอี้ดีกว่าวันนี้น้องขออนุญาตนะเจ้าขออนุญาตฮ้องเพลงกับไอ้แจ็คสักเพลงก็แล้วกันเนาะสูเนาะถ้าสองเพลงก็จะบ่ไหวเนาะ เนาะ
สองเพลงก็ได้นะ
สองเพลงก็ได้
ครับ
สักเพลงสองเพลงก็แล้วกันนะเจ้าวันนี้ขออนุญาตหยิบยกเอาเพลงของวงนกแลสักเพลงเนอะ
ครับครับ
สู่ห้ามเพียกกูนะเสียงบดี ห้ามเพียกกูปะ เจ้า
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ข้าวในนาแลเลี้ยวชูช่อน้อยคอยเขียว คอยเขียวมาเกี่ยวเก็บไป ปีสาวเจ้าไปแอวไหนเปิ้นอยากเห็นเจ้าไป เจ้าไป ช่วยเกี่ยวเหมือนเคย หมอขาวคอยจางห่างหายส้มน้อยโตใหญ่ มนกันใหญ่ คอยให้เจ้าเก็บเอ่ยจดหมายเล่าความมาเฉลยว่าเฮาสบายแล้วเอ่ยเจ้าเอ่ยจงปิกบ้านเฮา ไปเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นนักศึกษาที่ไหนเป็นคุณนายบ้านใดบ้านใด ส่งเงินมามากพอแล้วอยากให้ส่งตัวพี่ไปหรือรวยแล้วมีน้องใหม่หลงลืมน้องสาว บัดนี้เจ้าหน้าไกล น้อยมีลูกน้อยกลอยใจ กลอยใจ อยากให้มาชม ปีสาวเจ้าไปสุขสมไปกับสายลม สายลมที่พัดหายไป ไปเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นนักศึกษาที่ไหนเป็นคุณนายบ้านใดบ้านใด ส่งเงินมามากพอแล้วอยากให้ส่งตัวพี่ไปหรือรวยแล้วมีน้องใหม่หลงลืมน้องสาว อายไว้ปันไปบวชแล้วแม่ไม่แคล้วร้องไห้ แม่ร้องไห้คิดถึงคนไกล ปีสาวเจ้าไปแอวไหนขับรถเก๋งคันใหญ่ คันใหญ่ มาเยี่ยมบ้างเอ่ย